สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็พบกับช่องของเราอีกแล้วนะคะทุกคนวันนี้เราก็จะมาทำคลิป จัดห้องครัวกันนะคะ ก็อันนี้จะเป็นบ้านหลังใหม่ของเรานะคะ ที่เพิ่งสร้างเสร็จนะคะ แต่ว่ายังเหลือตรงกลางที่ยังไม่ได้รีโนเวทนะคะเราก็อาจจะไม่ได้ให้ดูครบนะคะ จะให้ดูแค่รอบบ้านแล้วก็ในครัวที่เราจะจัดกันนะคะทุกคนก็บ้านหลังนี้ก็สร้างเกือบ10 ล้าน ไม่ใช่นะคะทุกคนบ้านหลังนี้เราก็สร้างมาไม่แพงนะคะ เพราะว่าเป็นบ้านหลังน้อยๆนะคะ ที่เราได้สร้างขึ้นมานะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ ว่าคลิปนี้จะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนดูต้นไม้ต้น3ต้นนี้นะคะ ที่เราปลูก ก็ทุกคนมันไม่มีอะไรให้เราทำเลยนะคะ แล้วก็ โดยการปลูกต้นไม้ต้นน้อยๆไว้นะคะ ก็เดี๋ยวมาดูนะคะมันคือต้นอะไร ทุกคนเราพูดผิดนะคะ มันจะมีทั้งหมด4ต้นนะคะ แล้วก็จะปลูกเล่นๆเป็นต้นมะละกอ2ต้นนะคะ แล้วก็ อันนี้น่าจะเป็นใบ ต้นใบยี่หร่านะคะ แล้วก็ปลูกไม่รู้ว่าน้องจะรอดไหมนะคะแล้วก็จะเป็น ใบกะเพรานะคะ แล้วก็จะเป็นต้นมะละกอนะคะ ทั้งหมดเป็น4ต้นนะคะ ก็จะประมาณนี้ ไม่รู้ว่าน้องจะรอดไหมนะคะทุกคนเดี๋ยวก็อนาคตเราอาจจะทำสวนในบ้านนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะอัปเดตนะคะในอนาคตนะคะ รอบบ้านเราก็คือจะมีแต่ต้นไม้ก็คือเราชอบมากเลยนะคะทุกคนมันได้แบบ ความธรรมชาติดีนะคะ ตอนเช้าก็จะมีแบบเสียงเป็นเสียงนกด้วยนะคะ เราก็จะเอาชั้นวางของนะคะวางไว้ตรงด้านบนนู้นนะคะ ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็ไปซื้อเป็นปลากระป๋องนะคะ เพื่อที่จะมาเก็บไว้ในบ้านนะคะ แล้วก็จะเป็นเกลือนะคะคือเราไม่รู้นะคะว่าเราซื้อมาทำอะไรแต่ก็ซื้อมาติดบ้านไว้ก่อนนะคะ ครัวเราก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนก็ของก็จะน้อยหน่อยนะคะ เพราะเราเพิ่งจัดวันนี้วันแรกแล้วก็เดี๋ยวอีกไม่นานก็จะรีโนเวทอีกเยอะเลยนะคะ ก็จะให้ดูห้องครัวประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะทุกคนห้องครัวของเราก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนก็มันก็ไม่มีอะไรมากนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าจะต้องซื้อของอะไรเข้ามาในบ้านนะคะ ตอนนี้ก็จะได้เป็นคร่าวๆก็จะประมาณอันนี้ก่อนนะคะ นี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ยังไงก็ต้องขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ชมคลิปจนจบ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ ยังไงวันนี้ก็บ๊ายบาย